สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ ครัวแม่บ้านต่างแดนแต่หัวใจไม่เคยขาดอาหารไทยค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์เมนูมื้อเย็นให้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาชวนทำแกงป่าหมูค่ะ ใส่ซูกินี่ค่ะ หรือว่าบวบฝรั่งนะคะ วัตถุดิบก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราใช้เนื้อหมูประมาณ สามร้อย กรัมค่ะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ ถั่วฝักยาว ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ซูกินี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันพืชค่ะสำหรับผัดนะคะ น้ำตาลทราย น้ำปลาค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะเรามาเตรียมวัตถุดิบก่อนค่ะ เรามาหั่นถั่วฝักยาวกันไว้ก่อนนะคะ หั่นเป็นท่อนประมาณพอคำนะคะ แล้วก็หั่นซูกินี่ค่ะ หั่นเป็นเหลี่ยมๆนะคะ วนๆอย่างนี้ค่ะ ก็ซูกินี่นะคะ เป็นผักฝรั่งนะคะ ก็ค่อนข้างจะอร่อยเลยค่ะ ใช้ทำได้หลายเมนูเลยนะคะ เอาใช้แทนมะเขือได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาหั่นหมูเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ วันนี้ใช้พริกแกงประมาณ สอง ช้อนครึ่งค่ะ ผัดไปจนกว่าพริกแกงของเราจะหอมดีนะคะ วันนี้พริกแกงที่ใช้นะคะ เราตำเองเลยค่ะ ก็จะมีความเผ็ดร้อนแล้วก็มีความหอมกะปิมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราผัดจนหอมแล้วเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่หมูตามลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้หมูสุกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะใส่น้ำเพิ่มลงไปค่ะ วันนี้ใช้น้ำประมาณ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ ตอนนี้น้ำแกงของเรานะคะ เดือดแล้วค่ะ เราก็ใส่ใบมะกรูดกับถั่วฝักยาวค่ะ ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเรามาเริ่มปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ วันนี้ใช้ประมาณหนึ่งช้อนพอค่ะ และตามด้วยน้ำปลาสามช้อนค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นน้ำปลานะคะ สามารถใช้เกลือแทนได้นะคะ ชิมรสนะคะ ให้จัดจ้านนิดนึงนะคะ เค็มหวานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราใส่ซูกินี่ลงไปแล้วค่ะ มันจะทำให้แกงของเราชืดลงนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ชิมรสชาติตามที่เราชอบแล้วก็ใส่ซูกินี่ลงไปได้เลยค่ะ พอใส่ซูกินี่แล้วนะคะ ไม่เกินสิบนาทีค่ะ ก็สุกแล้ว เราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงป่าหมูใส่ซูกินี่นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมไปลองทำตามดูนะคะ รสชาติเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราค่ะ วันนี้ช่องมาม่าคุกกิ้งขอลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ